สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรวุฒิ บูรณเลิศไพศาล เป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ครับ ผมจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมจะให้การดูแลผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเป็นหลักครับ ผู้ป่วยที่ควรจะได้รับการตรวจไตก็เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะบวมผิดปกติ ปัสสาวะผิดปกติ มีโรคไตกรรมพันธุ์ในครอบครัว รวมถึงผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงทุกรายเช่นกันครับ หากผู้ป่วยท่านใดต้องการสอบถามและรับคำปรึกษาเกี่ยวกับโรคไต สามารถพบผมได้ที่แผนกอายุรกรรมโรคไต โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ตามวันและเวลาข้างต้นนะครับ นอกจากนี้ผู้ป่วยที่กำลังฟอกเลือดอยู่ด้วยเครื่องไตเทียม สามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์ไตเทียมเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ